ไหมมาเอาที่มาเดี๋ยวพี่เปิดตู้บ้านให้
ไอ้เชี่ยรวมคุยกันดีกว่าว่ามันเล่นไม่ได้แบบนี้เล่นไม่ได้จริงๆนะเว้ย มันเล่นไม่ได้มันเล่นต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์เว้ยแบบเนี้ยมันภาพเดิมมันน่าเบื่อ
คนเอ๋อมาเอาบัตรประกัน
คือมึงมาหม่งก็ได้มาตายเป็นศพก็ได้ เดินมาหม่งหรือมาทำอะไรก็ได้เว้ยขอแค่มา มึงมา
พี่บอลประมาณ 4-5 คน
เออกูมีแค่4 คนเองหรือพวกมึงยิงปืนกันหมดเลยเหรอ
มันมีคนไม่มา
เดี๋ยวกูจะเช็คเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูขอใช้อำนาจนะเนี้ยกูจะเช็คดูทีละคนเลยนะว่าเวลานั้นน่ะเวลาวินาทีที่กูเรียกอ่ะตัวพวกมึงอ่ะจุดมันขึ้นตรงไหนถ้าตัวไหนไม่ได้อยู่บริเวณตึกแดงมึงรอไปไกลส้นตีนได้เลยแล้วมึงเทรดของมาให้แก๊งทั้งหมดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทุเรศ
กูโดน
กูยึดของมึงหมดอ่ะแล้วมึงก็ไปไกลส้นตีนใส่หัวไป ไอ้เหี้ย พ่อมึงเดี๋ยวเรียกตั้งนาน ถ้ากูเช็คแล้วจุดเหี้ยตัวไหนนะไม่อยู่ตรงตึกแดงไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงรอดูผลเลยวันนี้ตี 3มึงเข้าดิสมาทั้งหมดกูจะให้แอดมินมานั่งเช็คให้พวกมึงดูเลยว่าจุดพวกมึงอะอยู่ตรงไหนแล้วมึงก็อธิบายให้กูฟังด้วยเป็นเหี้ยอะไรทำไมอยู่ตรงนั้นไอ้สัตว์ เพื่อนเขาบอกให้มูฟมาในเมืองมึงทำเหี้ยอะไรฮะ
บอสหัวพี่ยังแข็งอะ
ปัญญาอ่อนเหรอ
ทำอยู่ไหนมาบัตรประกัน
ที่เกิดเนี่ยลุกเบอร์อะไรครับ
มีแค่เหี้ยดำอ่ะเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ข้อหมูแฟมลุกง่ายๆเลย
พวกมึงเลิกทำเหี้ยอะไรทุกอย่างเลย
อยู่ไหนวะ
มึงมา พวกมึงมาจอดไกลๆอยู่สภาเนี่ย มาสภานะศิลาเลยมาสภานะศิลาเลยไปจอดไกลๆอ่ะไปจอดไกลๆอ่ะ มึงเอาอะไรเสร็จแล้วมึงมารวมตรงนี้มึงไม่ต้องไปช่วยเพื่อนไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วกูแค่อยากรู้ว่าเมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรกัน มึงก็มาตอบกูให้ได้เพราะกูแคปชื่อมาแล้วว่ามีตัวเหี้ยไหนบ้าง21 คน ที่อยู่ตรงนั้นเรียกแล้วไม่มาแล้วปากไม่มี บอก็ไม่ได้หนัวด้วยมีแต่เสียงกูคนเดียวกับไอ้บอสบอกยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ย ตอนคัดพวกมึงเข้าแก๊งมากูไม่ได้คัดคนใบ้นะไอ้สัตว์ มึงมาไม่ได้มึงก็พูดดิว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมาไม่ได้
ต้องถามมาถึงจะตอบอะ
เออ
อยู่ไกลต้องพูดมันต้องพูดเองเลยถ้าอยู่ไกลแบบมาไม่
ไอ้เหี้ยมันต้องมีเซนส์ดิไม่ใช่ว่า จะรอพวกกูไล่ถามทีละคนแบบเด็กชายนั้นเด็กชายนี้อยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเหรอ มึงไปเล่นกับพ่อมึงไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงเห็น มึงคิดว่าเพื่อนมึงทุกคนที่อยู่ในแก๊งตอนนี้เขาอยากแพ้เหรอวะ มึงอยากแพ้มึงก็ไปอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยเขาไม่ได้อยากแพ้ ไอ้สัตว์
อันเก่าเลยนะไม่ใช่อันใหม่อ่ะอันเก่า
ขับมานี่ขับมาด้านหลังอ่ะขับมาด้านหลังผับเก่าอ่ะผับเก่าอ่ะ ขับมาดิ
เก่านู่นเลยอ่ะ พวกเก่าๆไกลๆอ่ะลูก
ขับมาดิ เหี้ยไหนบ้างเนี่ย มึงมารอรายงานเลยว่ามึงแต่ละตัวอยู่ตรงไหนไหนกันดอกเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย มึงมารวมตรงนี้หมดเลยมึงปล่อยตำรวจเล่นเลยเพราะพวกมึงไปเล่นหนังโง่กว่าตำรวจเยอะไอ้เหี้ย มารวมตัวกูดิสภานาศิลาโดมมึงไม่รู้จักอ่ะ มึง search YouTube ดูก็ได้สภานาศิลาอยู่ตรงไหนอ่ะ โดมสองโดมอ่ะ มารวมหน้าโดมหนึ่งเลย มา รวมหน้าโดมหนึ่งเดี๋ยวกูดูได้ว่าไอ้เหี้ยไหนมาช้าขอเปิดชื่อนะ
โรงพยาบาลผมกับไอ้บอสเจอสองคนนะตัวหลุด
ไม่ไปกูไปกูไปกู
อ่ะ กูดูได้ว่าหน้าส้นตีนไหนมาช้าอ่ะกูให้เวลามึงอีกนาทีหนึ่ง ตอนนี้มี2 4 6 8อ่ะมี8คนในวอลมี23เนี่ย อีก15คนอยู่ไหน
ไปกับพี่โลมามา
กูจับเวลาละ กูจับเวลาละอีก15คนอยู่ไหน
มาไปรับเพื่อนนะครับ
กูกำลังไปรับพี่ตั้ม
ไปผมกำลังไป
ได้ยินแล้วพูดคำเดียวพอก็แค่บอกมาว่าทำอะไรอยู่อ่ะตอนนี้มีคนมาแล้ว9คนอีก14คนอยู่ไหน
ผมอยู่หน้ากับน้องสองคนกำลังจะถึงแล้ว
ขับเข้ามาดิมึงรอพ่อมึงสั่งอ่ะรถมึงช้าเหรอมึงขับเข้ามา
พี่ตั้มเห็นละ
มึงขับมาดิมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูวาร์ปดูทีละคนเลยมึงรอแป๊บ
เพิ่งรอดนะพี่
นะ เฮ้ยกดผิด
ไปรวมสภา
ยุ้ยโทษพี่กดผิดอย่าลืมปั๊มเลือดนะตายเปล่า เผื่อเอาไฟใส่ ยุ้ยเรียกอะไรวะ91เรียบร้อย อ่ะมีตัวเชี่ยไหนยังไม่มาอีก ตัวเชี่ยไหนยังไม่มาอีกกูถาม ไอ้เชี่ยภูไปบอสมาแล้วอ่ะมีตัวไหนยังไม่มา
อะไรนะ
ครบนาทีหนึ่งแล้วตัวไหนยังไม่มาคนไหนยังไม่มาพูดชื่อ คนไหนยังไม่ถึงพูดชื่อ
กูยังไปไม่ถึงนะ
เออไปพารถก็พูดดิเออมีใครอีก
โลมากับเฟิร์สโลมากับเฟิร์ส
ทำอะไรอยู่ลงมากับเฟิร์สอ่ะ
มารับน้องน้องเพิ่ง
ต่อจากเนี้ยพวกมึงทุกตัวนะมึงเลิกขับรถเล่น
กูอยู่ข้างบนมึงเนี่ย
มึงจะมามึงต้องมาเลยเวลาเรียกอ่ะ
อยู่ที่เดิมเนี่ย
แล้วต่อจากเนี้ยกูจะดูพฤติกรรมพวกมึงอย่างใกล้ชิดนะกูจะไม่เข้าไฟกูจะใช้เมนูนายกเปิดชื่อและบินดูพวกมึงทุกไฟทุกครั้งที่มีคนเรียกกูอยากจะรู้ว่าหน้าหนังเที่ยที่ไหนมาช้าและถ้าตัวไหนมันมาช้านะ มึงเตรียมเด้งและมึงเอาของให้แก๊งทั้งหมดสาเหตุที่มึงจะออกแก๊งคือจบโลมึงไม่มีทางเอาของมึงออกไปได้ต่อให้มึงจะเติมกี่แสนกูก็ไม่สน ทำตัวปัญญาอ่อนให้เพื่อนแพ้มึงต้องสูญเสียทุกอย่างไอสัตว์ แค่นั้นแหละมึงรอเลย ไอ้เหี้ย ไปลุกพวกมึงเล่นเลยกูจะบินดูอยู่เงี้ย กูอยากรู้ได้ว่าตัวเชี่ยไหนมันเป็นควายวะ
โหลพี่ มีใครมารับผมโรงพยาบาลได้ปะ
เอ้ยผมเกิดนะปีเพิ่งเกิดนะผมเพิ่งเกิด
อ่ะพวกมึงเล่นเลยกูจะไม่คอนะกูจะฟังวอยเฉยแล้วกูอยากรู้ว่าพวกมึงจะเล่นกันยังไง เดี๋ยวกูจะดูเลย
โหลพี่มีใครรับโรงพยาบาลได้ปะพี่ตั้มอยู่ไหนพี่ตั้ม
ตัวเชี่ยไหนมาช้ามึงรอเลยไอสัตว์
ให้กูมากับลุก
รถเต็มนะบอสรถเต็มบอสรถเต็ม
มารับได้ปะโรงพยาบาล
ว่าไม่มีรถเลยกูเพิ่ง
ใครว่างไหมผมไม่มีรถอะมารับได้
รอเลย กูบินดูแม่งอยู่เงี้ยผมจะไม่คอผมจะไม่บอกจุดอะไรนะ ผมจะเล่นอยู่เงี้ยผมอยากรู้ผม
มีใครรับไอ้เปียกยังอ่ะ
พรุ่งนี้มันจะชิงบ้านแล้วมันมีใครที่เป็นควายอยู่กูอยากรู้
ไม่ยังไม่มีพี่ใครรับผมเลย พี่ตั้มพี่ตั้มมาผมอยู่โรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลตรงโก้
จะได้เอามันใส่หัวไปสักที อยู่ไปก็หนักแก๊งไอ้เหี้ย
กำลังไป
ไอ้สัตว์ เล่นหาพ่อเหมือนเกมอ่ะเล่นแล้วมึงกลัว
โดมอยู่โดม
สภาวะ
story ของฟรีเนี่ยไอชิบหายของฟรีทั้งตัวไม่ได้เสียอะไรเลยเนี่ย ของฟรีทั้งนั้นมึงจะกลัวอะไรวะ ไอ้เฮียลุกไอ้ตั้มไอ้บอสเนี่ยพวกมึงนำเล่นเลยมึงจะเล่นยังไงมึงเล่นเลยกูจะรอดูเวลาพวกมึงเรียกกรุ๊ปใหญ่เฉยว่าตัวไหนแบบไอ้เฮียกูจะวับลงหัวทีละคนเลยตัวไหนมันขับรถปัญญาอ่อนอยู่อ่ะ กูจะกดมันกูจะกดเตะมันออกเซิร์ฟนะตอนนั้นแหละแล้วกูจะบำเพ็ญมันด้วย
บ้านเซมบ้าบ้านเซมบ้าลองไปเช็คบ้านเซมบ้าดิ
ไอ้สัตว์ ของก็ฟรีทุกอย่าง
เพื่อนโดนอุ้ม
อย่าให้เขามาดูถูกเราได้เด้ แสดงศักยภาพหน่อยกูไม่ต้องการให้มึงเก่งกว่ามันหรือชนะมันนะเว้ยกูขอแค่อย่างเดียวพวกมึงเรียกและมาและกูก็ไม่ได้อยากด่าพวกมึงเลยเล่นเกมมึงอาจจะไม่ได้ซีเรียสแต่เพื่อนบางคนเขาก็ไม่ได้อยากแพ้มึงฟังไว้ บางคนเขาไม่ได้อยากแพ้ไม่ได้อยากมาโดนด่าฟรี ไอ้เหี้ยการแพ้มันไม่ได้รู้สึกดีหรอกไอ้สัตว์ทุกอย่างทุกเกมกีฬาการชนะแม่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามึงจะแพ้มึงก็แพ้โดยที่ไม่มีข้ออ้าง
พี่ตั้มพี่ผมตกพี่ตั้มผมตกพี่ตั้มข้างหลัง
ตกก็ตายนะอย่างเช่นการเรียกเนี่ยถ้าเกิดเรียกแล้วมึงมาเนี่ย และมึงก็ไปโหม่งกันเลยทีละคนถ้าแบบนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าเราเรียกไม่มาเรามาตายเองฝีมือเราแพ้เราถึงได้ยอมรับตัวเองและพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรียกก็ไม่มามึงรอพ่อมึงสั่งเหรอ เล่นเกมมันต้องแบบนี้เฮียมึงอย่าไปกลัวของก็ฟรี พวกมึงเปลี่ยน mindset ตัวเองนะเว้ยเวลาเพื่อนเรียกมึงขับทำอะไรอยู่ก็ตามมึงต้องมุ่งหน้าไปตรงนั้น เพราะเวลาเพื่อนเรียกมันก็ไม่ได้อยากจะตายฟรี ไม่มีใครอยากแพ้แต่ถ้ามึงอยากแพ้มึงก็อย่าเล่นเลยแก๊งอ่ะ ไอ้ปัญญาอ่อน กูขอให้พวกมึงเปลี่ยน mindset นะ26คนที่ฟังกูอยู่กูจะรอดูนะว่าพวกมึงจะทำอะไร แล้วกูเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพวกมึงฟังกันน่ะต่อให้พวกมึงจะเป็นฝีมือกระจอกเล่นสู้ใครไม่ได้คอมกากของไม่มีแต่เราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวเว้ยเราแพ้เราก็จะแพ้ด้วยกันในสัตว์เพราะสมัยกูอยู่แฟมกูก็แพ้มาตลอดไอ้เหี้ยแต่พวกกูก็ยังอยู่ด้วยกันได้เพราะอะไรเพราะพวกกูไม่ได้ควายแบบพวกมึงตอนนี้ไงเรียกแล้วมันมาแล้วโหม่งแล้วไงวะ กดทิ้งใหม่ไม่เป็นแล้วไงเปลี่ยนชุดไม่เป็นแล้วไงวะ ถูกป่ะแต่พวกมึงก็ยังมาตายด้วยกันไงดีกว่าเรามานั่งอ้างหลังจบไฟว่าเอ้ยหลังจบไฟเพื่อนไม่มาอันนี้มันน่าเบื่อ กูขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรีนะแล้วกูจะพูดแค่รอบเดียว
แต่ไม่ขึ้น
จำใส่หัวกะโหลกพวกมึงไว้
ตังดีดูตังดีพาวขึ้นปะ
ผมไม่ได้อยากด่า ผมไม่ได้อยากโทษน้องๆผมอยากให้น้องๆเนี่ย มีความสามัคคีต่อกัน อย่าหลุดโฟกัส มันไม่ใช่ว่าผมมาโทษพวกมันนะเว้ย สิ่งที่ผมอยากเห็นคือมึงมาตายด้วยกันไปเลยมึงมาถ้าเรียกแล้วมาเลยแบบแห่มาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้ม แล้วมึงสู้เขาไม่ได้มึงก็ตายไงแล้วไงวะแพ้แล้วเป็นไงวะ แพ้แล้วเราก็เอาใหม่ดิแต่เรามีอย่างหนึ่งแล้วคือเราเรียกแล้วเรามาแล้วไงถูกไหมเราเรียกแล้วเรามานั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการความสามัคคี
คินไอคินเงียบนะไอคินอ่ะ
อยู่ครับอยู่ตลอดครับ
เอานะ เชื่อใจกันแล้วก็แบบเรียกมาด้วยมึงเชื่อกูเปลี่ยน mindset หน่อยด้วยเพื่อเพื่อนพวกมึงไว้เพื่อคนรอบตัวนะอย่าเห็นแก่ตัวน้อง เชื่อกูกูไม่ได้อยากมานั่งด่าพวกมึงหรือมานั่งโทษพวกมึงนะเว้ย เพราะกูเชื่อเลยเวลาพวกมึงมานั่งดู stream กูมึงคงไม่รู้สึกดีหรอกเพราะว่ามันมีแต่คนทั้งคนดูทั้งคนเล่นนั่งโทษมึงตลอดว่ามึงไม่มากูเชื่อพวกมึงไม่ได้อยากเห็นภาพนั้น และกูไม่ได้อยากเห็นเหมือนกันกูอยากอ้างแค่ว่ากูสู้ฝีมือไม่ได้แต่กูไม่ได้อยากอ้างว่าคนกูแพ้หรือคนกูไม่มา กูไม่ได้อยากได้ยินคำพวกนั้น
ใช่ใช่อยู่สภาวัดเก่าเพื่อนมาเลย
แล้วไม่คือกูรวมรอบหนึ่ง
สู้ๆกูจะรอดูนะสู้ๆหน่อยเล่นดีๆหน่อยเว้ยแพ้ไม่เป็นไร
ไม่แล้วขับออกไปทำไม
หาอยู่เนี่ย
เฮ้ยจินมึงหาอะไรวะเพื่อน
เขาใช้เหรอ
เขาใช้เหรอเพื่อน
เขาใช้เหรอ
อะไรวะ
เขาใช้เหรอเพื่อนนายอย่าหลุดดิเออเดี๋ยวเขาโดนเพื่อน
เพื่อน กูเห็นมึงตก
ผมขอดูแบบนี้นะ ผมขอดูแบบนี้ผม ขอโทษ KOD นะที่ผมไม่ได้เล่นด้วยนะเพราะว่าวันนี้อย่างที่ผมบอกว่า น้องผมมันเป็นควาย ผมอยากจะให้พวกมันเล่นเกมกันอย่างสนุก ไม่ได้อยากให้มันมานั่งโดนด่าว่ามันแพ้มันกระจอกนะ ต่อให้น้องผมมันจะโง่หรืออะไรผมก็ไม่ชอบให้มันดูถูกนะ ไม่ชอบให้คนมาดูถูกพวกมันนะเฮียมันก็คนเหมือนกันน่ะมันก็ไม่ชอบหรอกเวลาโดนด่า
ต้องมาหรอก
สถานการณ์เฉย
เก่งมากเก่งมาก
เก่งอยู่แล้วไอ้น้องคนเดียว
จริงๆหดถือว่าแก้สถานการณ์ได้ดี
ตอนนี้พวกมึงไปได้แล้วถ้าพวกมึงจะออกไปถ้าพวกมึงจะไปเล่นกันไปเลยตอนนี้ไปเลยกูจะบินดูพวกเองไปเลย มึงจะเล่นกันแบบไหนมึงจะไปช่วยเคสเพื่อนมึงก็ไปตอนนี้มึงรวมกันได้โคตรเยอะแล้วไปเลย
แช่ก็ลุยเลย
ไปเลยนำเลยบอสตั้มลุกนำเลยแก๊งมึงอ่ะนำเลย
มาแล้วเอางี้รอบนี้ปืนบนรถ10ที่เหลือลงหมดเลยเคไหม ไม่10 เยอะเกินไปปะ
ปืนบนรถมึงฟิกเลยดิมึงฟิกเลยได้ไหม
โหลไม่ใครเหม่อบ้างไม่มีใครเหม่อใช่ไหมฟังอยู่ใช่ไหมทุกคน
เอาพี่ลุก พี่ บีพี่ตั้ม แล้วก็จิน ใครอีก
พี่ไม่ลงเล่นผมไม่ลงเล่น
เนี่ยมีแค่นี้ที่คุณนึกออกอะที่เล่นอยู่
ผมขอดูว่าแก๊งผมเนี่ยใครเป็นควายเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรเนี่ย
ตาลเนี่ย
ตันด้วย
ตาลในเปียก
ไป
พี่โปจิ
เอาที่เหลือลงรถหมดเลย
กูไม่ได้อยากจะมานั่งด่าหรือนั่งโทษมัน
ไอเล
กูอยากให้พวกมันแบบ
ฟังด้วยคือมึงต้องคือฟังด้วย
พัฒนาตัวเอง
แบนได้ดิ
ต้องเป็นกลุ่มด้วยต้องเป็นกลุ่มเท่านั้นนะมึงถ้ามึงหลุดเดี่ยวอ่ะมึงโดนซ้ำแล้ว
ปีเตอร์
แปดกระบอกขอแปดกระบอกอ่ะใครปืนหลักอ่ะก่อนหน้านี้เล่นปืนหลักเล่นปืนหลักเลยแปดกระบอก
มึงก็โดนถือยาวอ่ะ
จุดลงต้องแน่ชัดนะไม่ใช่ว่าบอกหลังโรงพยาบาลเล่นหน้าโรงพยาบาลไม่เอานะเล่นตรงไหนคือตรงนั้น
มา
เฮ้ยคนดูเฉยๆดิ
เอาจริงแล้วนะกลัวจริงแล้วนะ
วิวยิงก่อนนะ
มาหน้าคุกเลยขี่มาหน้าคุกเลยเคสอยู่โฮโปขี่มาหน้าคุก
มาหน้าคุกมาหน้าคุกมาหน้าคุกดิมาหน้าคุกดิ
ไม่มาสามท่อก่อนมาสามท่อมา
ขออภัยครับคนดูเฮลเดย์ผมขอดูน้องผมแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าแก๊งผมมัน ต้องพัฒนาอีกนะครับมันเป็นแก๊งน้องใหม่มันไม่ใช่ไดมอนด์เฮดคุณกำลังอาจจะกำลังเข้าใจผิดแซมบ้าคือแก๊งที่ขึ้นมาใหม่
มาสามท่อก่อนนะเพื่อนสามท่อ
ไม่ใช่ไดมอนด์เฮด นะครับผมอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมันมีประสบการณ์เพราะสมัยผมเล่นแฟมมา ผมเป็นขี้ตีนมาตลอด แต่ผม ทำให้คนทั้ง FiveM ได้รู้จักไดมอนด์เฮด เพลงผมลงไปรวมมัน5 ล้าน4 ล้าน5 ล้านวิวแล้ว ผมทำให้คนรู้จักแก๊งโง่ๆแบบนี้ ได้โดยที่ไม่ได้เก่ง แต่สิ่งเดียวที่ไดมอนด์เฮดมีคือความเชื่อใจกันและสามัคคีถ้าเกิดว่าสั่งตายมึงต้องไปตาย สั่งลุยมึงต้องไปลุย สมัยพวกกูสู้กับ SC 80 คนน่ะพวกกูไม่เคยอ้างว่าจะไม่เข้าไป พวกกูแพ้ก็อาวุธหาย นั่นแหละคือไดมอนด์เฮดและพวกเคียเนี่ย
รวมสามท่อก่อนดิ
และไดมอนด์เฮดมีมือสองมือ พวกเคียเนี่ยก็มีมือสองมือเหมือนกัน ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย คนเหมือนกัน สู้ได้เหมือนกันครับ มันอยู่ที่ตัวมึงว่ามึงจะทำหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
ปากมันเวิร์นปากมันเวิร์น
ไอเซลไอตอมนะปืน